บังสอนในลูกผมเนี่ยลูกผมขับรถชนคนตายเนี่ย
ก็ไม่อยากให้มันเป็นช่างแต่งหน้า แต่ถ้าชาวเป็นอะไรไปอ่ะแล้วใครมันจะมาสืบต่อวะถ้าไอเตอร์มัน ยังไม่เข้มแข็งอ่ะ
ผมให้คนอื่นสานต่อก็ได้ไม่ใช่ไอ้ลูกผมบางลูกผมมันจะไปเป็น beauty blogger
ไม่ได้บังไม่ยอมอ่ะ
ลูกผมมันฝึกแต่งหน้าบางไปให้มันสักอย่างเงี้ย
มันต้องเป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้
โอ้ยเตอร์ไปไหนเนี่ย บางก็ต้องรีบไปแล้วนะ ผมนัดซื้ออสูรไว้
แต่มีรถอยู่ข้างหน้าคันหนึ่งนะ
เฮ้ยมีวินว่ะ ฮัลโหลคุณ
ครับผม
คุณขับรับคนแถวนี้รถคุณซ้อนสามได้ไหม
ซ้อนน่าจะได้แค่สองอะ
ไม่เป็นไร
อ๋อบังสวัสดีครับ
ครับ
คุณพอดีว่าพ่อผมอ่ะ
ป๊าป๊าครับ
พ่อผมบาดเจ็บอยู่อ่ะ ผมต้องการเงินรักษา ผมไม่มีตังค์เลยพอจะมีให้ผมสัก1,000ไหม
อ่าได้ได้ได้ครับ
ขอบคุณครับพ่ออย่าเป็นไรนะ
โอ้ยเจ็บมากเลยตอนนี้
พ่อเลข44ครับ44 พ่อต้องไม่เป็นไร
โอ้ยเร็ว เออเร็วครับคุณ
โอ้โห เร็วรักษาแผล
โอ้ยเตอร์เจ็บโอ้ยโอ้ย
โอ้ลูกด้วยเหรอ
โอ้ย
โอ้ยลูกด้วย
โอ้ย ต้องเพิ่มอีกพันแล้วครับ
เอาอีก 500ครับ อีก 500ครับ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยคนนั้นยังไม่คืนผมเลยนะ
อ๋อคนไหน ไอเตอร์มึงไปยืมตังค์เขาเหรอทำไมเป็นคนอย่างนี้ไปเร็วรีบไปโรงพยาบาล
เตอร์
ไปเร็ว คุณครับ
ไอเตอร์มึงไปเอารถจากไหนเนี่ย
เตอร์ไปขโมยครับ
เดี๋ยวก่อนมึงทักษะขโมยรถ
ใช่ครับ
ไอ้ชาวมันได้เรียนรู้ไปเยอะแล้ววันนี้
โอ้โห
ไปขับกระบะโชว์พ่อมึงด้วย
โอ้โห
บ้าจะไปไหนครับ
ไป เดี๋ยวป้าไปร้านอาวุธลูกหนูรู้จักไหมร้านขายอาวุธลุงอับบาสอ่ะป้านัดไว้
โอ้ยเตอร์ชอบไปซื้อขนมครับ
ไปที่พี่คิริโตะเอ้ยที่พี่สราวุธเขาไปซื้อการ์ดคิริโตะเฮ้ยตำรวจ
เฮ้ยตำรวจก็เข้ามา อุ้ย
แกเตอร์
เสียงเสียงอะไร
ตำรวจเขาไม่กล้ามาหรอกไป รีบซื้ออาวุธรีบจบ ไอ้เตอร์
เออที่ปุ๊
มึงไป ขโมยรถตรงไหนไอ้รู้แล้วรถใครบาง
ฮะ
รถไอ้วุฒ
รถใคร คันเนี้ยนะ
ใช่ไหมไอ้เตอร์มึงวิ่งไปบ้านสราวุธมาใช่ไหม
ใช่ครับเขาไม่หรอก
โอ้โห
ไอ้เด็กเปรตรถพี่วุฒิเขาเดี๋ยวพี่วุฒิก็มาด่าพ่อ
เออ
เดี๋ยวเราเอาไปจุ่มน้ำกัน
เออที่ปู่สอนมึงอะลองพูดให้พ่อฟังไงที่ปู่สอนอะ
ทำลายหลักฐาน เจอคุณแน่
แหมเป็นไง
นู่นไปตามโลลูกไปลุงเขาส่งมาให้แล้ว
นี่เตอร์เตอร์ดิเป็นด้วยนะ
เตอร์ ไม่เล่นอย่างนี้อันตรายขับรถเกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อย
อ้าวคุณปู่บอกดิโชว์หน่อย
แป๊บนึง จอด รถตำรวจเหรอ รถตำรวจปะ ถอย
คันไหน
โอเคไป ไม่เป็นไรไม่พ่อกำลังให้จอดเผื่อตำรวจมันไล่เราอยู่พิกัดนิ่งไง
ไป อืม
นี่ฟรีไลท์เขามีรถแบบนี้แล้วเหรอเตอร์ โอ้โหไอ้วุฒแม่งเต็มลำเลยว่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเฮดิจอดอยู่นี่เตอร์จอดข้างร้าน อ่ะเดี๋ยวพ่อลงก่อน ไอเตอร์มึงจอดรถเข้าซองสิ ใครสอนขับรถอย่างนี้เนี่ยฮะ
เออ ติดต่อบ้านไม่ได้ว่ะ
เหรอมีใครขายไหมในร้านอ่ะ
ไม่รู้ไอ้วุฒิมันนอนอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้กูเข้าไปดูรอบ อ๋อ
ไอ้วุฒ
นี่ไง
ว่าไง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไอ เตอร์ ไอเตอร์ ไอเตอร์
ครับ
ไอ้วุฒอยู่ในร้านเอารถไปแอบไกลๆหน่อย
ได้
ไอเตอร์ดิไปเอารถไอ้วุฒมาเนี่ย
อืม
วุฒกูนัดอับบาสมาซื้อลูกกระสุนน่ะ
โอ้เขาไปขายของที่อื่นอยู่น่ะ
เหรองั้นเข้ามาด้านในเลย กูรู้มึงมีมันบอกว่ามันส่งข้อความแล้วว่าถ้าเกิดมันมาไม่ทันนะมันจะฝากไว้ที่มึง
โอเค โอ้
โอ้ไม่เก็บปลอกกระสุนเลยว่า
ไม่ใช่เหรอไม่อยากเก็บ
วุฒิเอ้ย
หน้าที่มึงนะมึงต้องกวาดนะไอ้วุฒิแล้วมึงไปเจ็บอะไรมาเนี่ย
โอ้โอ้ไปลองลูกปืนมา
โอ้ยเฮียทำทุ่มเทเพื่องานอ่ะอาวุธอับบาสเอามา
เอากี่นัดเหรอ
มีกี่นัดอ่ะ
มีไม่จำกัดเลย
เอามาให้กู
โอ้
เฮียกูกลัวไม่มีตังค์จ่ายมันวะเอามาให้กู50ให้เฮดิส50
แล้วโอนเหมือนเดิมเหรอ
โอนเหมือนเดิมโอนเหมือนเดิมจ่ายตรงแน่นอนไม่ต้องห่วงงั้นเอาให้เฮดิสมาเลย
ใช่
อ่ะเฮดิส
อ้าว
มึงเอาไป เอา50พอกูกลัวไม่มีจ่ายเฮียอาบาแม่งทวงโหด
อ่ะ
เลขอะไร
12
ดอกเบี้ยเท่าเดิมเนาะ
โอ้
ได้โอเคกูเก็บไว้10นัดเฮดิส
เออ
มึงลองยิงดิ นัดหนึ่งมึงไม่เป็นไรหรอก กูอยากรู้
กระสุนที่โคตรแรงเลยเนาะ
โอ้ มันแรงจังวะ
ไปไง โอ้เชี่ยรูเบลเลอร์เลยวะ โอเคกระสุนอับบาสรุ่นนี้คือมันจะทำให้ มันจะมีความร้อนสูงอ่ะ กูว่าน่าจะเป็นลูกเดียวที่ยิงพวก Undertaker ได้เรามี50นัด ยังไงคนที่ยิงน่าเป็นมึงเพราะเอาตรงๆนะกูไม่อยากพกเองกูกลัวว่าลูกกระสุนแรงๆแบบเนี้ยกูชอบยิงโดนพวกเดียวกันไงกูกลัวถ้ากูยิงเนี่ยไอ้เหี้ยพึ่งไปโดนหัวบังขึ้นมา ทำไง
ตาย
เออ ดังนั้น กูไว้ใจในมือมึงถ้ากูบอกให้ยิงค่อยยิงก็ได้
เออ เดี๋ยวโอนให้นะเดี๋ยววุฒ
โอเค
โอเคตามเดิมไม่มีเบี้ยว
บินบัง
เฮ้ยเมื่อวานซื้อรถมาใหม่ด้วยเชา
รถคันไหนวะ
เรื่องอะไรวะ
ซื้อดีแม็กมา
มึงซื้อดีแม็กมาเหรอ
ใช่
สีอะไร
สีน้ำเงินจอดอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยไอ้เฮียดีแม็กกูชอบ
อืม แต่งไปโคตรเยอะอะ
เออแต่ว่า แต่งเยอะเลยเหรอแต่โอเคมึงจะมาโชว์กูใช่ไหม
ใช่ ใช่
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเอาไว้ค่ำๆแล้วกัน
โอเค
ค่ำๆนะ
โอเคเลย
โอเคโอเค งั้นกูไปละ
ยืมขับบ้างเดวุฒ
ได้ได้
ขอยืมขับบ้างเด
ฮะ
เดี๋ยวค่อยยืมมึงเดี๋ยวค่อยยืมมันเดี๋ยวตอนเย็น
ได้ได้
อ๋อโอเค
ไปเอาเลยไหม
เออแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนเย็นๆตอนเย็นๆเออ
ไม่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 
โอ้ใจเย็นนะ
แล้วอับบาสโทรมาบอกกูให้มึงเฝ้าร้าน เฝ้าร้านนานๆไม่ต้องออกไปด้วยไม่ต้องออก
เอา
ถึงเที่ยงคืน
ไม่ออกเหรอ
ถึงเที่ยงคืนเฝ้าไปเลย
ถึงเที่ยงคืน
อ๋อไม่คืนเลยเหรอ
เออ ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยในทีวีกูได้ยินเสียงคิริโตะ
เย็นเดี๋ยวเอาไปโชว์นะ เฮ้ยไหนไหน
คิริโตะผจญภัยเออนู่น
ไหน
ไปเถอะ เฮดิส เดี๋ยวสั่งรวมคน
เออ
ไปที่
ได้
บัง
เออ
ขอยืมแฟลชหน่อยดิ
เอาได้ไม่มีปัญหา
โอเค งั้นตามนั้นเดี๋ยวกูไปกับบังเองแล้วเดี๋ยววันนี้เฮดิส
อ่ะ
วิธีการที่เราจะเข้าไปในตึกนั้นได้โดยปลอดภัยไอ้เจ้าชายบอกว่าต้องใช้คนที่มีดวงตาสีดำ นั่นก็คือบังไอ้เตอร์เบาๆเดี๋ยวมันได้ยินดับเครื่อง
ครับครับครับ
เออ มึงขับเดินหน้าไปหน่อยเตอร์ขับเดินหน้าไปหน่อยมันออกมาด่า นั่นแหละดังนั้นเราจะไม่ต้องเอาบังนำเข้าไปมึงเข้าใจกูไหม
ได้
โอเคนะงั้นเดี๋ยวเจอกันที่แฟลตบังเตรียมอาวุธให้พร้อมกระสุนให้พร้อม
เจอกันเฮดิส
โอเคเดี๋ยวกูไปเตรียมคนให้
บาบังขึ้นรถ
ไปเตอร์ไปแฟด
เฮ้ยบังอ่ะ อ๋อบังนั่งเบาะหน้าดิเตอร์จอดจอน
มาแล้วคือ โอเค
ครับ
บังไม่นั่งเบาะหน้า เอา
โอ
เอ้า
ถ้าพ่อกูตายนะเตอร์นะ
เคไม่เป็นไร เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะไอเตอร์อยู่กับปู่
เตอร์เซเว่นมีอะไรขายไหมแถวนี้ ต้องใช้น้ำเกลือเซเว่นมีขายปะวะ เตอร์เราวนเข้าไปในเซเว่นก่อนแล้วค่อยวนออกมาเลี้ยวซ้าย
ได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวซื้ออาหารที่พี่ใบหม่อนด้วยเพราะวันนี้กองทัพเราต้องรบอย่างหนัก เลี้ยวขวา โอ้ระวังระวังระวังชนรีโว ช้าๆไอ้เตอร์มึงรีบไปไหนนะ
เฮ้ยขับรถให้ดีหน่อยดิ
เตอร์ไม่เอา
ไอเตอร์
บังรอแป๊บนึงนะผมเข้า MP แป๊บนึง
โอเค
ใบหมอน เอ้าคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเห็นคุณใบหม่อนไหม
ไม่เห็นนะคะ
เหรอคุณชื่ออะไรเนี่ย
ขนมค่ะ
คุณชื่อขนมเหรอ
ค่ะ
คุณรู้ไหมฝนตกอากาศมันหนาวมากเลยนะเนี่ย
อ่าค่ะ
คุณบางครั้งอะความอบอุ่นนะมันก็สำคัญนะ
อ๋อ
<laughs> ผมทักทายแบบฝรั่งอะครับไปแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันอายเขียด
ไปพีเค
ใครเรียกกูวะ
ไปเตอร์ไปลูก
ได้ครับไป
โอ้ เตอร์ ไฟแดงลูก โอ้เตอร์ไม่เบิ้ลเครื่อง
งั้นงั้
น้องเตอร์
น
ขอโทษครับขอโทษครับไอเตอร์มึงเบิ้ลเครื่องใส่เขาทำไม
วันดับด้วย
น้องเตอร์ควันดำเดี๋ยวเขาด่า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ขอโทษไอเตอร์มึงอะไรของมึงเนี่ย
ไฟแฟนบังเลย
ไม่ หนีก่อน
ไม่
ช้าช้า ไอ้ห่าเฮ้ยมันตามมาแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไป
โอ้โหบอกเลี้ยวขวามึงเลี้ยวซ้าย
เร็วๆ แล้วมึงไปเบิ้ลเครื่องใส่เขาทำไมล่ะไอเตอร์
รถดำรถดำ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ย
เฮ้ยเหมาะไหม
เตอร์ เลี้ยวขวาอีกรอบนึงไปหน้าสอนอไปหน้าสอนอ ไปหน้าสอนอรอด หน้าสอนอไอเตอร์มึงนี่มันห้าวนะไอ้ลูกเปรต มันตามมาอยู่ไปแล้วไปแล้ว
เกือบตายยกครัว
เฮ้ยเตอร์ไป รถ <laughs> ผิดกฎหมายไป ขโมยมาด้วยตำรวจไม่รู้หรอก
แข่งกันเปล่า
เฮ้ยไม่เอาไอเตอร์ ไป อันนี้แป๊บหนึ่งนะ
คุณปูมีที่เข้ามาเลิกหัวรถพัง
มี
แล้วเมื่อกี้ใคร